ไอ้ทุกคนมือเปลี่ยนชุดเป็นเหมือนกันด้วยนะ
กูก็จะตายเฮีย
โชคดี
กูเยอะ
โอกาสมาถึงแล้ว
มาโค
ลุย
เสื้อสาม
มีใช้กันทุกคนแน่นอน
เฮ้ยมีเงินป่ะใครไอ้
300เลข3
ไอ้เฮียเบสวันไม่ได้อยู่กับเราป่ะ
ดีเลยดีไม่หรอก
ไม่อยู่ เฮ้ยใครมีตังค์มาขอตังค์บ้างเด็กกูอยากไปแต่งก่อ
มีดิมัน
ไม่เหลือเลย
สอง
ใครมีตังค์ให้ลุงบ้าง
เสนอ
253มีป่ะ
เลขอะไรครับ
แล้วกูไปขอไอ้เฮียเบสวันก็ได้ไอ้เฮียเบสเอาตังค์ให้กูหน่อยดิ253
อะไรเฮ้ยอะไรลุงทำอะไรเนี่ย
ธนาคารกูเอาตังค์มาก่อน
เอาเราบัญชีขาวไอ้เบสมึงตั้งสติก่อนมึงจะให้เขาเท่าไหร่ลุงจะเท่าไหร่
มึงมีเท่าไหร่
ผมมีทั้งตัวมีอยู่50,000เองผมทำแต่งานดำไงช่วงนี้
ส่งมา253มีเท่าไหร่ก็ส่งมา
โอ้โหแล้วเอาหมดโอ้
ไปกันฟาร์มแล้วก็ส่งของ
เอาเป็นสีอะไรดำ
จะได้
เป็นบล็อกฮูดก็ได้พี่
เอาเป็นฮูดเป็นฮูดสีดำอยากได้ฮูดสีดำ
ใช่ไหมลุง
เอาฮูดสีดำ
หาให้มาไป
ไปดูร้านเสื้อผ้า
เฮ้ยเอาตังค์มาก่อนดิใครมีตังค์ให้กูเนี่ยกูจะไปแต่งรถ253
กระเป๋าอะไรนะครับ253
มีเท่าไหร่เนี่ยเป๊
ลุงครับ
พี่เป๊ปต่อทีแล้วเหรอ
อะไร
คนละ30,000
มันมีบัตรฟาร์มคูณ2อยู่อะครับลุง
บัตรไหนวะไอสัตว์ไม่เห็นจักจะมีเลยไอ้เหี้ยมีแต่ตั๋วเอสตั๋วแบตอะไรพาร์ทอะไรวะเนี่ยคือควยวะเนี่ยสมาชิกเลเวลอ๋อไม่ใช่คืองงอะแล้วก็มีเนี่ยบัตรฟาร์มคูณ2 7 วันเนี่ย
นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละ
แล้วก็กล่องออโต้7 วัน
ได้นะได้ของฟาร์มมาเลยลุง
โอเค
เอาให้พวกน้องไปฟาร์ม
ลงกระเป๋าแล้วครับ
253
นี่ครับผมมี50,000ลุง
สวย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 มาชิโร่มาชิโร่ชิโร่ไป
มาโคไป
ได้ไหมมึงรวมตังค์คนละ20,000ก็ได้ปะได้ไหม
รถกูอยู่ไหนวะนะ
มีถึงอ๋อว่าไง
รถลุงไม่มีรถเลย
ไอ้เหี้ย20,000คุ้มนะผมบอกเลยโคตรไอ้พามันอยู่ไหนวะมีปะที่เนี่ย
เนี่ยผมมีรถอยู่ลุง
ไอ้เหี้ย20,000โคตรคุ้มอ่ะชิโร่
ใช่เหรอครับ
เออคุ้มแบบ
แต่มันเติมได้แค่คนเดียวตอน10ครับ
แต่ไม่รู้ว่ามันเติมอีกได้ป่ะเนี่ยเหมือนมันจะได้ป่ะเนี่ยมันไม่เห็นหมดไปเลยเนี่ยกูสามารถซื้อได้อีกเลยเนี่ย
ไหนครับลุงมันเห็นเขาว่ามันจะมีคอยอะไรด้วยมั้งครับไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะคืออะไร
เสียป่ะเสียขึ้นมา
ลุงพูดตรงๆนะ
ว่า
ชีวิตอัวเนี่ยมีเงินน่ะทั้งที่ทำมาเนี่ย20,000ทั้งตัว
ธรรมดาไอ้เหี้ยมึงอย่าไปเทียบกับพวกมันได้ไงพวกมันไม่ได้ดูหีดูนมกันอะมึงอย่าไปเทียบกับมันเลย
เดี๋ยวมันอยู่ไหม
มึงอย่าไปเทียบได้ไงวันนึงมึงก็ดูแต่สปีดอะกูจะให้คนในแก๊งแต่งตัวเป็นสปีดกันหมดแล้วนะ
ไอ้ชิโร่อยู่ใกล้จะตีนเตะปากให้ได้ซัก
เฮ้ยไอ้เหี้ยอาหารกูจะหมด
เหี้ยนี่
ไอ้ตีเลขอะไร
ไอ้ศาสตร์เลข104ครับลุง
เดี๋ยวกูให้ใครไปดูว่าขอดูดีก่อน
ไม่แต่เดี๋ยวนี้พี่ตีเขาไม่ดูไอโชว์สปีดแล้วเขาไปดูโรเบโตแล้ว
สวย
ใช่เหรอโรเบโต้ไหนวะ
ลุง โรเบโตบราซิลอ่ะลุง
<laughs> มันคือใครอ่ะ
Yo man my name is Bro Patron man
<laughs> เป็นยาวอ่ะที่นี่ดูเยอะนะไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
ไอ้ลุงนี่บายพาสอะไรนี่ อันนี้จ่ายค่าทางด่วนอะไรนี่
เฮ้ยแล้วทำไมกูเสียเงินน่ะมึงเสียปะ
อะ เออเขาไม่เขาบอกว่าเติม20,000อ่ะจะมีค่าบายพาสผ่านบายพาสได้ลุง
แล้วทำไมนั่นยังไงวะบายพาส
ลุงมีบัตรบ้าบายพาสกล่องอันไหนยังไม่ได้ใช้อ่ะเขาบอกอยู่
บายพาสอะมีตั๋วบายพาสแต่กูใช้ไม่เห็นได้เลย
กูก็งงว่าบัตรบายพาสคืออะไร เอ้าไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้แล้วอุโมงค์อะอุโมงค์อยู่ไหนมีอุโมงค์ด้วยเหรอ
เขายังไม่ปรับหรือเปล่าลุง
พาเดี๋ยวพาไปจะ
เขาบอกมีอุโมงค์
ต้องอำนวยป่ะครับ
ไปดูไหมล่ะ นี่เดี๋ยวพาไปดู ชอบจังนะอะไรเกี่ยวกับอุโมงค์เนี่ย
อุโมงค์อะไร แล้วทำไมมีใบ <laughs> และมีอะไรบายพาสมีเพื่อ
<laughs> กูก็ไม่รู้
คนก็อ้อมดิ มันก็อ้อมไง
<laughs> ใช่ไง
อ้อมไปทางบ้านเลสเอออ้อมไปทางเนี่ยมันก็มีทางอ้อมอยู่อ่ะ
อ๋อมันน่าจะเป็นความเร็วเปล่าถ้าขับเร็วจะนี่เปล่า
เมื่อกี้ช้าลงเหรอลุงช้าเหรอ
เร็ว
ไม่รู้ว่าเห็นภาพปกติ
แต่กูหาเหี้ยเวียดไอสัตว์ มึงจะได้ดูความลำบากมันเป็นยังไง
อืม
ไม่
มีใครไปอยู่กับมันบ้างครับ
มันบอก
มันมีอุโมงค์อยู่แถวเนี้ย
มันจะเอาเลี้ยวผ่านหมดเลย
ใช่นามสกุลเลียวผาดอ่ะมึงนามสกุลอะไรไอชิโร่
อ่ะลุงผมพูดแล้วอยากขำได้ไหม
อ่า
อ่ะ
ผมนามสกุลไมโลหมี
<laughs>
เออผมพูดจริง ผมโดนบังคับ
พอจะตายห่าแล้วนามสกุลไมโลมี ใครเป็นคนต้นใครเป็นคนสร้างไว้เหี้ย
ผมโดนบังคับพี่ช่วยผมด้วย
อนุบาลเด็กโคงเหรอ
ไม่ผมโดนบังคับ
ไอ้สัตว์
เนี่ยอุโมงค์เต๋
ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยผ่านไปไหนอ่ะ ผ่านไปไหนอ่ะ
ไม่รู้แล้วทำไมมันนามสกุลไบโลบีอ่ะ
ถามมวยเหรอ
อ่า แฟนผมบอกให้ตั้งเป็นเพื่อน
โอ้ข่วยเอ้ย
ไมโลหมี
จบจัดไอ้เหี้ย กูตบไปด้วยตามปล่อยกูตายงั้นหน้ากูอย่างเข้มเลยให้กูนามสกุลไมโลหมี ไอ้เหี้ย ไม่เกรงใจหนวดกูเลย ไอ้สัตว์เอ้ย ไปไหนเนี่ยเฮ้ยเจ้านี้โผล่ไหนแล้วไม่รู้นะลุงอุ้ย
โผล่เมืองไงในเมืองไง
อุ้ยนั่นนี่บายพาสอีกปะเนี่ยเสียตังค์ป่ะ
ไม่ใช่ไม่มีเสียไม่เสีย
ไม่ใช่
เนี่ยโผล่ในเมือง
ไอ้เหี้ยโผล่เมืองเลยว่ะไอ้สัตว์โผล่ตรงไหนอุ้ย
เนี่ยในมอ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่มันคือ
เหลือจะเชื่อ
อุ้ยเดี๋ยวอย่างงี้มันก็อันนี้ได้ป่ะพี่ เข้าเมืองออกเมืองง่ายๆเร็วๆแบบตรงกลาง
มึงไปดูพวกเรือนปะมึงไปดูพวกเรือนปะมึงไปดูพวกเรือนอะ
ดูแล้วไปดูแล้วนี่
เอาใจช่วย
เฮ้ยน้องพี่คุยแก๊งอยู่นี่น้อง
เขาพูดแล้วไปเถอะเพื่อน
บอกตัวเองแล้วว่าอย่าไปขายประกัน
เปิดมาแล้วแหมเมื่อกี้มึงไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
แต่กูตกใจมากเลยปืนไม่อยู่กับลุงเนี่ยกูจะเป็นลม
ไม่ผมมาดูแลเวทแทนลุงไง
ตอแหล
ตามนี้ เดี๋ยวผ่าน
300ลงแมนซีคืนนี้ใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยจุกเลียวผาดได้ยังไง
ขอเป็นไอ้สเต็ปได้ไหมถ้าตัวเดียวไม่รวยหรอก300
ตัวเดียวชัวร์ก่อนเงินมันไม่ชัวร์ตอนเนี้ย ขอแมนซี่ชัวร์ก่อน
แต่พี่จะสวนนะ
ไม่คืออะไรแทงบอล OC เหรอกูแจ้งจับนะ
อะไร
ไม่มันหาตังค์ไม่มันหาตังค์เติมแพ็ค starter นี่ไงบน300
บอกตัวแจ้งตำรวจนะมึงแทงกับใครกูแจ้งนะ
อะไรไม่ได้แทง
มึงแทงเขาบอกกันหมดแล้วเนี่ย กูแจ้งตำรวจกูแจ้งสารวัตรแจ๊ะไม่รู้
เอาเห็นยังว่าใครตัดต้นลมเรามึงดูนะพี่ปีเขาไม่อยากให้เราแทงเรา
มึงไม่รู้กูไม่สนับสนุนคนเล่นกับพนัน ถ้ามันยิงไม่ถึงขึ้นมาล่ะ ใครรับผิดชอบล่ะมันก็เสียเงินฟรีไงโง่ หาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่พวกผมยอมรับความเสี่ยง ผมยอมรับความเสี่ยงกัน
เอ้ย
ถ้ามันไม่แทงมันเสี่ยงกว่านี้พี่ก็รู้อยู่แล้วเนี่ย
ยังจะไปต่อหรือว่าแค่นี้ก็อยู่ที่ลูกกลม
ๆอยู่กันครบเลยดิไอ้สุพัฒน์ไอ้แฟงด้วยนะ ตัวมอมเมาเลยอ่ะมอมเมาเยาวชนเลยนี่ ตัวลุยเลยนี่ เอา เนี่ยเชียร์แมนซีเอา
ไปขึ้นดูแล้วกัน
ลุงควรมีสนับนะลุงก็เป็นตัวต่อยนะ ว่าต่อยลุงแม่ง ตาตึงใจ
ไม่มันดีเหรอครับพี่ตีมันก็ damage เท่ากับ
เดี๋ยวกู ถามเรื่องแพ็ค
ความ
กับแอดมิน
ความเร็วไง
ไอชิโร่มึงขี่รถหน่อยเดี๋ยวไปเรเบลล่าง
แต่ถ้าความเป็นจริงมันโดนฉลามลุมก็ตายแล้วไงพี่ตี
โค้ช
ครับ
พี่ถามหน่อยเดเนี่ยพี่เติมไป20,000ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วพี่จะเติมอีก20,000ได้ปะ
คืออย่างนี้ครับ ถ้ากดเมนูใน F2 ขึ้นมาครับ เราสามารถซื้อ แพ็คหนึ่งอ่ะได้หนึ่งครั้ง
แล้วไม่เนี่ยมันยังมีให้พี่ซื้อได้อยู่เลยนะไอ้แพ็คเนี่ยแพ็ค20,000อ่ะ
มันกดไม่ได้ครับมันกดไม่ได้
อ๋อกดซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคแล้วถ้าให้คนอื่นเติมอย่างเงี้ยผิดไหมผิดกฎไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
อ๋อไอ้ตีกูไปถามแอดมินมาแล้วเว้ยคือเนี่ยตอนเนี้ยในกด F2 ใช่ป่ะมันคือมันสามารถกดได้แต่ว่าระบบอ่ะมันจะไม่ให้ซื้อเท่ากับว่า20,000อ่ะกูจะเติมได้แค่ครั้งเดียว
อ๋อ แต่แพ็คอื่นก็ยังเติมได้10,000
ใช่
12,000
ตอนเนี้ยของกูอะเติมไป12,000ใช่ป่ะมันเหมือนมี point เฮียอะไรเข้ามาให้กูอีกไม่รู้เนี่ยเหมือนเป็น point
มันจะมีคำว่า point เนี่ยใช้ point ซื้อได้เนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะมีไม่มันจะมีข้างล่างอ่ะ coin อ่ะ2,000อ่ะกูไม่รู้คืออะไรอ่ะ coin อ่ะ
อ๋อเอาไปแลกไง
ผมว่าน่าจะแลกเหมือนเมืองหลักปะลุงที่มันเป็นแต้มแลกแบบนั้นอะ มันน่าจะอย่างนั้นนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
แลกรถ